ออกตี 5ได้เลยฮะ นะ ประกาศแล้ว พอแก้วก็ไปแล้วเขาเชิญแล้ว อ๋อ10 โมงดับเบ้ จัดเต้พิจารณาหลวงพ่อนรงค์นานพวกกัน ไม่ต้องให้เยอะฮะนี่เข้าวัดคูณ300 บาทพอ
ครับชมกันต่อครับ
โอ้โห คิดว่าจะเป็นเหยียบหัวชูเหยียบหัวชูครับผมหกชั้น
นี่ ชุดเล็กนะครับอันนี้ชุดเล็ก
ไม่รู้ผมก็เดาไปอย่างนั้นไม่รู้จริงหรือเปล่า
เดี๋ยวดูเขาเล่นครับ
ขอบคุณเสียงปรบมือครับ
ตั้งมาทีเดียว เบาๆลง ยังช้าลง
ปรบมืออีกสักครั้งครับ ลูกหลวงปู่ทับนะ
หกชั้นเหยียบหัวชูเหยียบหัว
ดู